สวัสดีครับ วันนี้โอ๊ตก็มีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดีๆมาแนะนำนะครับ ตัวนี้เลย Friskar Detox นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นจุลินทรีย์ลิขสิทธิ์เฉพาะนะครับนำเข้าจากประเทศอเมริกาเลยนะครับ ข้อดีของจุลินทรีย์ตัวนี้เนี่ยก็คือจะมีเสถียรภาพเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งสามารถมีชีวิตรอดเข้าไปในลำไส้ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มากกว่าจุลินทรีย์ธรรมดาถึง สิบ เท่าเลยทีเดียว และตัวนี้นะครับก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลร่างกายนะครับ ขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย และที่สำคัญเลยตัวนี้นะครับ ก็ช่วยในเรื่องของระบบเผาผลาญอีกด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครเนี่ยที่มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่าย โอ๊ตแนะนำให้ทดลองใช้ตัวนี้ดูนะครับผม และที่สำคัญเลยง่ายมากเลยนะครับ แค่เพียงแกะนะครับ ผสมกับน้ำดื่มนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับผม คนให้เข้ากันแล้วก็ลองดื่มดูนะครับผม ก่อนนอนผมรับรองได้เลยครับว่าหลายๆท่านที่ประสบปัญหานะครับ มีปัญหาในเรื่องของการขับถ่ายเนี่ยก็จะดีขึ้นเป็นอย่างมากเลย ขอบคุณมากนะครับ ยังไงอย่าลืมทดลองใช้ดูนะครับ